เปิดครัวทุกคน วันนี้นะพบกับเมนู ต้มเค็มเอ็นขั้วตับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มเลย หั่นมะละกอ สับปะรด ทุบตะไคร้แล้วก็หั่นอ้อยนะให้เป็นท่อนๆแบบนี้ จากนั้นโขกสามเกลอใส่เม็ดพริกไทยขาวลงไปโขกให้มันแหลกก่อน ตามด้วยรากผักชีกับกระเทียม แล้วก็โขกอีกหนึ่งครั้ง แล้วนี่นี่นี่อันนี้แหละเอ็นขั้วตับทุกคน เวลาเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นน่ะเนี่ยเขาจะใส่ตรงเนี้ยอร่อยมาก มาเริ่มแล้วนะ ใส่อ้อยลงไปก่อน ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี หอมแดง ขิง สับปะรดแล้วก็มะละกอ คุณชายนางบอกสับปะรดกับมะละกอเนี่ยจะช่วยให้หมูของเราเนี่ยมันนุ่มเร็วขึ้น ตามมาด้วยกระเทียมไทยพริกจินดาแดงแห้ง แล้วก็มะขามเปียก กระเทียมดองอีก โอ้โห เครื่องอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ เสร็จแล้วคุณชายนะบอกทำช่องตรงกลางเอาไว้ เดี๋ยวพี่จะเอาตะแกรงรูมาใส่ แล้วก็จะใส่เอ็นขั้วตับของเราลงไปในตะแกรง เดี๋ยวเวลาตุ๋นเสร็จนะจะได้แยกไอตัวเอ็นขั้วตับออกมาจากเครื่องง่ายๆ มาทำน้ำปรุงรสกันอีกกระทะหนึ่งนะ ผัดสามเกลอให้หอมก่อน แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป ปรุงรสเลย น้ำตาลโตนด เกลือ ซอสฝาเขียวของภูเขาทองนะทำให้รสชาติและความอร่อยเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อ ตามมาด้วยซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอมแล้วก็กลมกล่อม แล้วอันเนี้ยแนะนำเลยเผื่อใครไม่เคยใช้ ซอสฝาแดงของภูเขาทอง มันจะทำให้น้ำสต๊อกเราเนี่ยอร่อยเข้มข้น แล้วก็สาดเอ็นขั้วตับอนาใส่ลงไป แล้วพอน้ำปรุงรสเราเดือดได้ที่นะ ก็ตักราดลงไปที่เอ็นขั้วตับเลย ขาหมูนี่ไม่ต้องงงนะ คุณชายนางอยากกินนางก็เลยใส่ลงไปตุ๋นด้วยเร่งไฟเลยให้น้ำเดือด พอเดือดแล้วก็เบาไฟใช้ไฟกลางทุกคน ตุ๋นไปเรื่อยๆ ประมาณสี่ชั่วโมง แล้วเมื่อครบเวลาแล้วไปจัดจานกันเลย น่ากินไหมทุกคน แล้วบอกเลยนะ หอมมาก แล้วพอกินเข้าไปเนี่ยโอ้โห ต้มเค็มอ่ะ คือมันจะออกแบบเค็มๆหวานๆ มีเปรี้ยวมะขามเปียกนิดๆ แล้วก็มีเผ็ดแบบพริกแห้งหน่อยๆ ตัวเอ็นขั้วตับนะก็แบบนุ่มๆหนึบๆ อุ้ยอร่อย แล้วสูตรเนี้ยใครจะเอาไปทำปลาต้มเค็มก็ได้นะ แล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนู ต้มเค็มเอ็นขั้วตับเชฟกระทะยักษ์จ้า